คุณไม่เป็นซึมเศร้าคุณไม่เข้าใจหรอก การที่ผู้ป่วยโรคซึมเศร้าพูดว่า คุณไม่เป็นซึมเศร้าคุณไม่เข้าใจหรอก เป็นเรื่องปกติมากที่ผู้ป่วยจะรู้สึกเช่นนี้ เนื่องจากความรู้สึกซึมเศร้าเป็นเรื่องส่วนบุคคล และไม่มีใครสามารถเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นได้อย่างแท้จริง แต่ในโลกใบนี้ทุกคนล้วนเจอปัญหาและเจออุปสรรค การที่เราพยายามบอกให้เขาเข้มแข็ง อาจมาจากความปรารถนาดี แต่การช่วยที่ผู้ป่วยซึมเศร้าต้องการแท้จริงแล้วคือ ความเข้าใจและการยอมรับในตัวเขามากกว่า สิ่งที่คุณสามารถทำได้เพื่อตอบสนองต่อความรู้สึกของผู้ป่วย ควรทำดังนี้ 1. ยอมรับความรู้สึกของเขา และบอกเขา เช่น ฉันเข้าใจว่าคุณรู้สึกแบบนั้น ฟังดูแล้วเข้าใจว่าคุณกำลังรู้สึกแย่มากเลย 2. แสดงความเห็นอกเห็นใจ แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นห่วงเขา เช่น ฉันเป็นห่วงคุณมากเลยนะ ฉันอยากให้คุณรู้ว่าฉันอยู่ข้างๆคุณเสมอ 3. หลีกเลี่ยงการพูดว่า อย่าคิดมาก หรือ สู้ๆนะ คำพูดเหล่านี้อาจทำให้ผู้ป่วยรู้สึกว่า คุณไม่เข้าใจความรู้สึกของเขาจริงๆ 4. กระตุ้นให้เขาพูดคุยระบายความรู้สึก คุณอยากจะเล่าให้ผมฟังบ้างไหม มีอะไรที่ฉันสามารถช่วยคุณได้บ้างไหม 5. แนะนำให้เขาปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพจิต หรือปรึกษาพูดคุยคนใกล้ชิด สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ อย่าตัดสินความรู้สึกของเขาหรือบอกว่าเขาคิดมากเกินไป ให้กำลังใจเขาเสมอ และบอกให้เขารู้ว่าคุณเชื่อมั่นในตัวเขา รับฟังสิ่งที่เขาพูดและพยายามช่วยเหลือ ด้วยใจจริงที่สำคัญคือการรักษาโรคซึมเศร้า ต้องใช้เวลาและความอดทนเสมอ ต้องให้กำลังใจทั้งตัวคุณเองและผู้ป่วยเสมอนะครับ